ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลอาร์เซนอลพบโมนาโกวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แมตช์เดิมพันสำคัญระหว่าง สอง ทีมกลุ่มลุ้นเลื่อนชั้นมี สิบ แต้มเท่ากัน โดยอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจอาร์เซนอลจากอังกฤษปะทะโมนาโกจากฝรั่งเศส เวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต สี่ สนามเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้ากุมขมับกับปัญหาแนวรับนอกจากเบนไวท์ ทาเคโร โทมิยาสุยังเจ็บอยู่แล้ว ล่าสุดหลังจบดาร์บี้แมตช์บุกเจ้าฟูแล่มปรากฏว่าทั้งเจเรียนทิมเบอร์ ริคาโด คาลาฟิออรี กาเบรียล มากัลเญส โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก และโทมัส ปาเต ต่างวืดซ้อมกันทั่วหน้า คงต้องเข็นคีแรนเทียนี่ที่เพิ่งหายเจ็บยาวลงมาเล่นแบ็กซ้าย อีกฟากใช้จอร์จนิโคเด็กอะคาเดมี่วัยเพียง สิบแปด ขวบเพิ่งผ่านประสบการณ์ชุดใหญ่แค่หนึ่งเกมคาราบาวครับ ยังดีที่จุดอื่นจัดว่าสมบูรณ์แดนกลางสลับมิเกลเมริโนลงตัวจริงแทนที่จอร์จินโญ ส่วนแนวรุกอาจดรอปเลอันโดทอสซาสวนทางกับกาเบรียลมาติโนลี โมนาโก อาร์ดี้ฮึตเตอร์ประสบปัญหาแนวรับเช่นกัน เมื่อวิลฟรีดซิงโกและคริสติยองมาวิซ่าต่างติดโทษแบน จำต้องปรับคู่เซนเตอร์แบ็กใช้โมฮัมเหม็ดซาลีซูประสานงานกับทีโลเคนเลอร์ขยับมาแนวรุกโฟลาลินบาโลกุล หอกมักกันหมดสิทธิ์ดวลทีมเก่าด้วยปัญหาบาดเจ็บไหล่ ตลอดจนเกปินดิยาตาและเอดานดิยอปยังเดี้ยงเช่นกัน การจะทับวางเจ้าหนูเอลิแอสเบนเซกีวัย สิบเก้า ปีปั้นเกมช่วยมักเนสอาร์คลิอุสและอเล็กซานเดอร์โกโลวิน สนับสนุนบริสเอมโบโล นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เซนอล สี่ สาม สาม ดาบิด รายา จอร์จ นิโค วิลเลียม เซเลบา ยาคุบ คิวิอ คีแรนเทียนี่ มาร์ติน โอเดการ์ด เดแคลน ไรซ์ มิเกล เมริโน บูคาโย่ ซาก้า ไค ฮาแวร์ตซ์ กาเบรียล มาติโนลี โมนาโก สี่ สอง สาม หนึ่ง ลาโดสลาฟ มาเยกี วันแดซอน โมฮัมเหม็ด ซาลีซู ทีโอเคเลอร์ ไคโอ เฮนริก เดนิส ซากาเรีย มาดี้ กามารา มักเนส อาคริอุช เดลิแอส เบนเซกี อเล็กซานเดอร์ โกโลวิน บิล เอมโบโล ความน่าจะเป็นของเกม ปืนใหญ่มีปัญหาแนวรับแต่เล่นในบ้านยังมองว่าเหนือกว่ายิ่งเมื่อโมนาโกมาเยือนโดยขาดสองเสาหลักแนวรับอีกต่างหาก เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าคว้าสามแต้มได้ตามเป้าหมาย ผลการแข่งขันที่คาดอาร์เซนอลชนะโมนาโก สองต่อหนึ่ง กองหลังเดี้ยงระนาว เทียนี่พร้อมบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเปิดบ้านรับโมนาโกใน ยู ซี แอล มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะเปิดบ้านพบกับ อาร์ เอส โมนาโกในคืนวันพุธนี้ ปัญหาแนวรับบาดเจ็บระนาว เราต้องบริหารจัดการผู้เล่นหลายคน บางคนในพวกเราจะไม่ฟิตที่จะลงเล่นในเกมนี้ บางคนก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ เรายังเหลือเวลาอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการตัดสินใจ และหวังว่าเราจะเลือกตัวผู้เล่นที่ถูกต้อง อาการบาดเจ็บของผู้เล่นส่งผลกระทบต่อทีมอย่างไร ผมมีความสุขมากกับวิธีการเล่นของเรา สิ่งที่ดีคือมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทีมจนเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของทีมไป ผมพอใจกับการที่ทีมปรับตัวได้ดี และผู้เล่นก็พยายามอย่างเต็มที่ในการเล่นในบทบาทที่แตกต่างออกไป หวังว่าสถานการณ์ที่เหมาะสมจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพื่อให้ทำสิ่งที่ต้องการได้เต็มที่ ทำไมอาการบาดเจ็บยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยาก นอกจากนี้ยังมีบางครั้งที่เกิดจากการปะทะ เช่นการเสียบสกัด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดาเช่นกัน อีกหนึ่งสาเหตุน่าจะเป็นจากการใช้งานที่มากเกินไป จำนวนเวลาที่ผู้เล่นต้องลงสนาม การไม่มีผู้เล่นหนึ่งหรือสองคนพร้อมกัน ทำให้เกิดภาระหนักขึ้นกับผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดี เพราะผลกระทบต่อภาระงานของผู้เล่นทั้งหมดเริ่มจากมากเกินไป มากกว่าที่เราต้องการ แต่เราก็ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ โอกาสของคีแรนเทียนี่ เขาพร้อม เขาซ้อมได้ดี เขาจะมีโอกาสลงเล่นอย่างแน่นอน โดยสถานการณ์ของทีมในตอนนี้มันเป็นเพราะเหตุผลนี้ และเพราะเขาสมควรได้รับด้วย จากทัศนคติของเขาและวิธีที่เขาอยู่กับเรา เขามีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้น และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณต้องให้โอกาสกับผู้เล่นแบบนี้ สภาพจิตใจของกาเบรียล เชซุสในตอนนี้ เหมือนกับกองหน้าทุกคนเขาผ่านช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลง และช่องว่างนั้นกำลังขยายออกมันเป็นความจริงที่มีหลายสิ่งเกิดขึ้น ทั้งอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงสนามหรือไม่ออกสตาร์ตตัวจริงมากเท่าที่ควร แต่ทัศนคติของเขาดีมากเสมอ และเรากำลังพยายามช่วยให้เขาผ่านสถานการณ์นี้ไปให้เร็วที่สุด ข่าวลือจากสื่อบราซิลในการปล่อยเชซุสในเดือนมกราคม ไม่มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่เราจะปล่อยเขาออกไปจากทีม เกี่ยวกับการสร้างโอกาสจาก Open Play เราต้องการสร้างโอกาสมากขึ้นจากทุกอย่างรวมถึงลูกตั้งเตะด้วย เราน่าจะสร้างโอกาสได้มากกว่านี้และทำประตูเพิ่มอีกสักหนึ่งหรือสองประตู ดังนั้นเราต้องพัฒนาและทำให้ดีขึ้นอยู่เสมอ ความกังวลกับจำนวนประตูที่มากจาก Open Play ไม่ผมไม่ได้กังวล เพราะเมื่อผมดูเกมและสถานการณ์ที่เราสร้างขึ้นจาก Open Play และเปรียบเทียบกับสิ่งที่คู่แข่งสร้างขึ้นจาก Open Play ผมไม่คิดว่าเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วผมรู้ว่าคุณแยกมองลูกตั้งเตะอย่างหนึ่ง และ Open Play อีกอย่างหนึ่ง แต่ผมมองลูกตั้งเตะและ Open Play เป็นส่วนเดียวกันทั้งหมด ผมเคารพความคิดเห็นนั้นนะ แม้ผมจะไม่เห็นด้วยก็ตาม เกี่ยวกับสโมสรโมนาโก ประทับใจมาก พวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก คุณเห็นได้จากฟอร์มของพวกเขาในแชมเปี้ยนลีกและในลีกเอิง โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับทีมชั้นนำ พวกเขาเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง ทีมของพวกเขามีการจัดการที่ยอดเยี่ยม เล่นด้วยความเข้มข้นสูงและเต็มไปด้วยคุณภาพ ดังนั้นมันจะเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับพวกเขาในวันพรุ่งนี้ ว่างพอดีปูดปืนเลแอชเวิร์ดนั่งผอ.กีฬาเดอะซันแห่งเมืองผู้ดีปูดข่าวอาร์เซนอลจับตาสถานการณ์ของแดนแอชเวิร์ธที่เพิ่งโดนปลดออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีแสดงทำช็อกเด้งแอชเวิร์ธออกจากตำแหน่งหลังเพิ่งเข้ารับงานเพียง ห้า เดือนเท่านั้นท่ามกลางกระแสข่าวความขัดแย้งภายในบอร์ดบริหารของทีม รายงานอ้างว่าการที่แอชเวิร์ธว่างงานแล้วทำให้หลายสโมสรจับจ้องโดยเฉพาะอาร์เซนอลที่กำลังมองหาผอ.กีฬาคนใหม่แทนเอดูที่ลาออกไปเมื่อเดือนก่อน มีการระบุว่าริชาร์ดกาลิกกรรมการผู้จัดการที่เป็นคนนำกระบวนการสรรหาผอ.กีฬาคนใหม่ เตะตาแอชเวิร์ธเนื่องจากเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนและมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ความสนใจจากเอเวอร์ตันก็มีความเป็นไปได้ แต่กระบวนการเทคโอเวอร์ของกลุ่มฟรีดกินนั้นยังไม่ยุติ อาร์เซนอลแกนนำดึงลุคแมนกลับพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจอาเดโมล่าลุคแมน ขณะที่กองหน้าตัวจี๊ดของอาตาลันตาก็เปิดทางกลับลีกอังกฤษ กิฟมีสปอร์ตรายงานว่าลุคแมนกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรอังกฤษ หนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลที่ต้องการเสริมขุมกำลังในแนวรุกให้แกร่งขึ้น เพื่อท้าทายแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ ลุคแมนกองหน้ากึ่งปีกของอาตาลันตากำลังเป็นหนึ่งในตัวรุกที่ร้อนแรงที่สุดในเซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ยิงไปแล้ว แปด ประตูจาก สิบสอง เกมในลีก และเป็น สิบ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก สิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ สานต่อผลงานอันยอดเยี่ยมจากฤดูกาลแรก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ลุคแมนยิง สิบห้า ประตูจาก สามสิบสาม เกมรวมทุกรายการ และฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ยิง สิบเจ็ด ประตูจาก สี่สิบห้า เกมรวมทุกรายการ นอกจากอาร์เซนอลที่แสดงความสนใจแล้วยังมีอีก สาม สโมสรใหญ่ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จับตามองอยู่วงนอก ขณะที่ลุคแมนยังมีสัญญากับอาตาลันตาถึงปี สองพันยี่สิบหก ค่าตัวคาดว่าถูกตั้งเอาไว้ราวๆ สามสิบ ล้านยูโร แต่การย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้ ฮาแวตระบุโอเดการ์ดคือลมหายใจปืน ไคฮาแวตกองหน้าอาร์เซนอลเป็นอีกเสียงที่ยืนยันความสำคัญของมิดฟิลด์มาร์ตินโอเดการ์ดว่านอกจากอิทธิพลบนสนามแข่งแล้ว ในห้องแต่งตัวหรือสนามซ้อมก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงชั้นดี โอเดการ์ดเจ็บข้อเท้าไปตั้งแต่กันยายนเพิ่งกลับมาได้ต้นพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยฮาแวตระบุว่าทีมมีความกระตือรือร้นและเล่นชัวร์กว่าเดิมเมื่อกัปตันเคียงข้าง โอเดการ์ดสำคัญมากๆต่อทีมเราเขาคือกัปตัน เป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเราในห้องแต่งตัวหรือบนสนามแข่ง การเปิดปากผ่านเมนอินเบลเซอร์ เขาเป็นผู้เล่นที่ไม่เพียงยกระดับขึ้นได้เพราะคำพูดกระตุ้น แต่มาจากการสาธิตดีๆให้ดูด้วย เอาบอลตั้งลำออกมาในสถานการณ์แย่ๆ และนั่นสำคัญมากต่อเรา คุณสะบัดได้เลยเมื่อเขาอยู่บนสนามกับเมื่อไม่มีเขาอยู่ หมอนั่นสร้างประโยชน์ได้หลายอย่าง เวลาเราเป็นฝ่ายครองบอล หรือเมื่อไม่ได้มีลูกกับตัว เมื่อเราตั้งท่าจะเพรสซิ่งคู่แข่งไม่ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือกองหลัง มาร์ตินจะเป็นคนแรกที่แสดงมันให้เห็นและวิ่งบี้เข้าใส่ เราถึงมีความสุขมากที่เขากลับมาได้เล่นด้วยกันบนสนามอีกครั้งโอเดการ์ดลงตัวจริงตลอด ห้า เกมลีกหลังสุดทีมชนะ สาม นัดเสมอ สอง ทำไป สอง แอสซิสต์และ หนึ่ง ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ